ถูกหวย สิบแปด ล้านชีวิตเปลี่ยน ถูกหวย สิบแปด ล้านชีวิตเปลี่ยน ชีวิตปัจจุบัน อั๋น ชุลีพร อดีตภรรยา ล้อต๊อก คบเด็กห่าง ยี่สิบหก ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือเฟือมกจกนักแสดงตลกชื่อ ดังลงคลิปผ่าน YouTube เหลือเฟือชาแนลพาไปพูดคุยกับเจ๊อั๋น อดีตภรรยาของป๋าต๊อกหรือล้อต๊อกตลกในตำนานเปิดใจถึงชีวิต ที่ได้มาเป็นภรรยาของดาวดังวงการตลก ยอมรับว่าจุดเริ่มต้นเพราะหวังจะหลอกลวงแต่สุดท้ายกลายเป็นความรักและยกให้ป๋าต๊อกเป็นทั้งคนรัก และผู้มีพระคุณที่ยังคงอยู่ในชีวิตแม้อดีตสามีจะจากไปนานนับสิบปีแล้ว เจ๊อั๋นเผยว่าที่บ้านสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ของป๋าต๊อก และมีรูปปั้นของป๋าต๊อกโดยมีใส่สมองของป๋าต๊อกที่จากไปแล้วด้วย ตอนป๋าเสียได้เอาสมองจากวัดพระศรีมาใส่ บรรจุทำพิธีให้ป๋าตรงนี้แล้ว ที่เหลือเราเอาไปลอยอังคารดังนั้นหุ่นนี้คือของแท้แน่นอน เริ่มต้นรู้จักป๋าต๊อกคิดว่าตั้งใจจะหลอกเขา เอาให้หมดตัวเขาเริ่มมาติดเราซื้อของมาให้เอาใจเรามารอเราที่ร้านทุกวันสักพักก็ชวนเราว่าไปเล่นตลกกับพ่อไหม เราก็มองว่าเขาคงไม่ได้คิดอะไรเขาอาสาเป่าหัวให้จะได้โด่งดังแต่จากนั้นเราก็เริ่มหลงไหลเขาตอนนั้นเขาให้เงินใช้ทุกวัน พาไปซื้อของดีๆจนคิดว่าตอนนั้นจะไปหลอกเขาแต่ลูกสาวก็มาป่วย จึงเสนอให้เขาว่าจะยอมเป็นเมียครั้งเดียวแลกกับให้ช่วยค่ารักษาลูก แต่จากนั้นคนก็รู้กันไปทั่วเองว่าเป็นผัวเมียกันแล้ว ซึ่งป๋าก็เป็นฝ่ายขอให้จดทะเบียนกันให้ถูกต้องอีกด้วย เรื่องการมีลูกน้องอุ้มบุญตอนนั้นมีข่าวทำนองว่าลูกคนนี้ไม่ใช่ลูกของป๋าต๊อกพ่อไม่มีแรงที่จะทำลูกออกมาได้อย่างนี้ เหลือเชื่อหลวงพ่อโสธรศักดิ์ถ้าอุ้มบุญไม่ใช่ลูกป๋าต๊อกให้พี่เสียลูกคือสายเลือดตาต๊อกถ้าไม่ใช่ขอให้พี่ไปมาดูถูกกันตอนนั้นแล้ว เป็นไงลูกออกมาก็บล็อกเดียวกับตาต๊อกเลย ปัจจุบันเจ๊อั๋นเผยว่าหาเงินจากการขายของในตลาดและทำครัวอยู่ที่มีนบุรีชีวิตก็สบายแล้ว มีใช้วันละ สามถึงสี่ พัน ส่วนมากก็จะแจกคนเวลาช่วยใครก็จะอุทิศให้ป๋าต๊อกรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรเพราะเราทำบาปมาเยอะเคยโกงเขาด้วยตอนเล่นบอลการพนันทำร้ายชีวิตมาก เคยเล่นบอลเสียสิบ ยี่สิบล้าน เพราะคำว่าล้อต๊อกทำให้มีกินฟื้นมีเงินไม่รู้จะเก็บตรงไหนเยอะแยะ เพราะคำว่ามีล้อต๊อกถ้าไม่มีล้อต๊อก วันนี้ไม่มีชุลีพรทรัพย์สำรวยแน่นอน ไม่ได้มีเงินมากมาย แต่ไม่ถึงขนาดไม่มีกินยอมรับว่าไปไหนก็จะพูดถึงป๋าต๊อกตลอดแฟนเราก็เข้าใจ เพราะเราไม่คิดว่าเขาเป็นผัวเขาเป็นผู้มีบุญคุณตลอดชีวิต ตอนนี้เงินทองหลักๆมาจากที่เราถูกหวย สิบแปด ล้าน ห้างวดชีวิตเปลี่ยนแปลงอะไรขนาดนี้ จากไปร้องเพลงโนอาคาเฟ่แฟนก็เรียนอยู่ปิ่นเกล้า วันนั้นร้องเพลงเสร็จก็เจอลุงขับแท็กซี่อายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แกบอกอยากกลับร้อยเอ็ด เราเห็นใจเพราะเข้าใจความลำบากตอนป๋าเสีย มีสมบันติแค่แปด พันนสรอยหนึ่ง บาทอแถมอข่าวว่าก็โจมอตีจะนอทุกกอคิดะจะจะบอชีวิตต่อตะวะเองอตออนอนนอแต่มาคิดะได้ชีวิตต่อเรามีค่ามากอกอว่าคอนอที่อากอมาพูด